นี่คือความน่ากลัวของหมีแพนด้าที่คุณอาจจะยังไม่รู้ในเกม PUBG MOBILE เหยียบกันเลยละกัน
මේ මේ මේ
ดีดีไหนมาดีมาดีเลย ทุกคนที่เคยเล่นเกม PUBG MOBILE น่าจะรู้จักรถทุกแบบแล้วใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอ ซี Dacia Coupe แล้วก็ Mirado ครับ รถพวกนี้เนี่ยเป็นรถพื้นฐานในเกม PUBG MOBILE ครับ โดยพวกมันนะครับจะ drop อยู่ตาม map ทั่วไปเลย แต่วันนี้ครับตัวเกม PUBG MOBILE ได้อัปเดตพาหนะเข้ามาใหม่ครับ นั่นก็คือหมีแพนด้าครับ ฟังไม่ผิดครับ มันคือหมีแพนด้าครับ ซึ่งหมีแพนด้าเป็นพาหนะที่เราสามารถ อุ้ย น้องกินไผ่เฉยเลยนอนกินไผ่อยู่กลางถนนเอ้าแล้วก็ทิ้งไผ่ด้วย อะไรวะน่ะหมีแพนด้าคือพาหนะที่เราสามารถขี่ได้แบบนี้ครับ โดยตัวละครของเรานะครับจะนั่งค่อมไปเลย แล้วก็ขี่ไปแบบนี้ย่อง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  ตัวหมีแพนด้าเองนะครับจะวิ่งอยู่ที่ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เวลาเจอสิ่งกีดขวางตัวน้องนะครับจะโดดข้ามเองโดยอัตโนมัติเลย
Okay.
อุ้ยไม่โดดด้วยโดดอีกรอบนึงโดดไม่โดดมันหลบเองอุ้ยมันหลบอุ้ยอุ้ยโอ้มันหลบแบบนี้เลยนะครับมันสามารถกระโดดได้นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเหยียบศัตรูศัตรูจะกระเด็นแบบนี้เลยนั่นเองแต่ว่าเราโดน damage ด้วยนะเราจะสังเกตครับว่าตัวละครของเราเนี่ยจะโดน damage จากศัตรูครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้พลังของน้องครับรวมร่างกับกลิ้งเข้าด้วยกันครับฟรุบจะเป็นแบบนี้ครับโอ้น้องหมีนะครับจะกอดเราครับแล้วก็กลิ้งเป็นลูกบอลแบบนี้เลยครับพลังของหมีแพนด้าและถ้าเกิดว่าเราเอาไปเหยียบศัตรู มันจะมีเสียงเหยียบครับแล้วก็เราสามารถกัน damage ในขณะที่เราเหยียบได้ด้วยครับนี่แบบนี้ แบบนี้โอ้น็อกไปเลยน็อกไปเลย โดน ซ้ำโอ้โหยิงแล้วแบบกว่าจะโดนอีกสักที มัน มัน อีกสักทีนี่บีบีต้องหมีบี้หมีบี้บีบี้ หมีบี้เรียบร้อยนะครับประมาณนี้เลยแล้วกันเราจะสังเกตกันว่าตอนเราขับอยู่เนี่ยจะมีหลอดเลือดตรงนี้เป็นโล่ครับน้องจะสามารถโดนยิงได้จนกว่าโล่ตรงนี้จะหมดนะแล้วน้องจะกลับคืนร่างเป็นปกติแบบนี้นั่นเองครับและนี่ครับก็คือทั้งหมดของเจ้าหมีแพนด้าที่อัปเดตมาใหม่ในปัจจุบันนี้นะครับเราสามารถหาน้องได้อยู่ตาม map เลยนะบางทีคุณเดินไปอยู่เนี่ยคุณอาจจะเจอน้องกำลังกินหญ้าอยู่กินไผ่อยู่ก็ได้แบบที่ผมเจออยู่ตอนนี้เลยนั่นเองนะครับผมสามารถโหลดมาเล่นกันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับอุ้ยน้องยืนสองขาได้ด้วยเหรอเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันดีกว่านะครับว่าคลิปเต็มๆที่ผมไปขับมาชนจริงๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับน้องหมีนะครับก็อย่าลืมฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าทุกคนรู้สึกไงกับเจ้าหมีตัวนี้นะครับคุ้มค่าที่จะเอาไว้ในเกมตลอดไปหรือเปล่าคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดทุกคนอยากจะเติมเกม PUBG MOBILE ราคาถูกก็สามารถแปลงร่างหมีแพนด้าแบบนี้แล้วก็ไปเติมกันได้ที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้อง Wizzard Gaming ถูกกว่าคุณเติมเองต้อง Wizzard Gaming มีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะแอดมินตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม PUBG Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่ Wizzard Gaming เติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่ Wizzard Gaming
เก้าคน
මම එකට එනවනේ.
โอ้ยตรงนั้นมีโอ้
ไม่นะ ไม่นะ
จะโลตรงกลางตำบ้า
ไม่นะ
අනේ මොකක්ද දන්නේ බං.
อุ้ยเกือบพลาด ปล่อยดีกว่า เฮ้ย
ආ මම
โอ้ my goodness มีคน
මම මෙහෙ ඉන්නව. මම අර පැත්තේ ඉන්නවා.
โอเคบอท
ආ ළඟ ඉන්නවා. හොඳයි.
เฮ้ย เฮ้ยใครพลาดมึงพลาดไอ้เหี้ยกูพลาดมึงพลาด ไอ้สัส โอ้โห มึงกับกูก็พลาดกันไปหมด ทั้งมึงทั้งกู ขึ้นหลังคาแล้วไหม
ලංකාවේ කනෙක්ෂන් උත් නෑනේ බං.
ขึ้นได้สบายสบาย ขึ้น ขึ้น กูก็งงแบบมึงแหละ ไม่ใช่มึงงงกูก็งง
උඹට එන්න බෑද නැත්තම්? මම වෙන තැනකට එනවා.
ต่างคนต่าง
අරුට ෂොටේම වැදුනේද මට ගහන්න ගියේ. මේ නම්බර් මේ නම්බර් තුන බලපන්. පට්ට හතරේ
เฮ้ยน็อกเฉย
I'm recalling a teammate. Thanks.
อุ้ย เอ้าข้างบนนี่หว่า ได้ยินเสียงข้างล่างเมื่อกี้ตรงฝ้า
Watch out!
ใครยิงพี่มานี่
โอ้
මිනිහෙක්
โอเค
Marked a location.
ลาก่อน ไหล น้องสไลด์เลย
මිනිහෙක් ස්මෝක් තියෙනවා නම් දාලා වරේ. අම්මට
Help! Marked a location. Awesome.
โอ้ยเยอะเจินเยอะเจินเยอะเจินระเบิดไม่มีเลย
මේවයි
เฮ้ยเหี้ย ตัวนึงอยู่ไหนอะ
මේ කලර් වැටෙන්නේ නෑ බං, එමියුලේටර් වෙනම වැටෙන්නේ.
เมื่อคืนนอนไม่ฝันลายเหยียบก็เลยละกัน
මේ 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 මේ
ดีดีไหนมาดีมาดีเลยจะดีไปไหน เป็ด เป็ด
Awesome.
Awesome. Awesome.
โคตรแย่พี่
එල එල බං, එල එල.
หมีบด คือมันมันก็ไม่ยิงมันหนีอย่างเดียวเลยมันกลัวหมีอ่ะมันไม่ได้สู้เราอ่ะ
มันทำหน้าจะทำอะไรไม่ถูกแล้วอ่ะพี่เป็นน้องก็แบบโอ๊ยฆ่าฉันเถอะ
ก็คือขี่พลังหนีไปเลยอ่ะโอ้ my god เอาไปใช้กันได้นะครับเอาไปใช้กันได้ขี่หมีแต่เบิร์ด damage มันน้อยมากอะนะ damage มันน้อยเกินอ่ะ